เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจของ PostToday นะครับ นี่ก็คือรายการ Big Talk Big Story โดยทีมข่าว PostToday นะครับ เจอกันทุกวัน วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับ แต่ว่าผมก็มานั่งพูดคุยกับแฟนเพจเหมือนเดิมนะครับ ติดตามข่าวสาร ติดตามเรื่องราวต่างๆ ได้ผ่านช่องทางของเว็บไซต์ PostToday นะครับ แล้วก็ช่วงเย็นๆก็มานั่งฟังเรานะครับ มาวิเคราะห์ข่าวนำข่าวที่เกิดขึ้นในรอบวันเป็นข่าวใหญ่ๆ มาเล่าสู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณวิษณุนุ่นทองนะครับ เป็นบรรณาธิการการเมืองของ PostToday สวัสดีนะครับ คุณวิษณุครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณสมชายแล้วก็แฟนเพจของ PostToday ครับ
ครับ วันศุกร์แบบนี้ก็เอาเรื่องการเมืองการบ้านการเมืองมาสรุปให้กับแฟนเพจเราฟังสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า
ครับ
วันนี้เนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวของพรรคใหญ่นะครับพรรคพลังประชารัฐนั่นเองนะฮะ
ครับ
วันนี้เขามีการประชุมนะครับ ประชุมพรรคนะครับ ซึ่งถือว่าวันนี้บิ๊กป้อมเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็เข้าประเดิมประชุมพรรคครั้งแรกเลยนะคุณวิษณุ
ครับ
อืมคุณบิ๊กป้อมมาบิ๊กป้อม็มาทั้งทีเนี่ยก็ต้องมีเรื่องใหญ่ใช่ไหม
ก คือปกติก็มีเรื่องใหญ่อยู่แล้วสำหรับพรรคพลังประชารัฐณเวลานี้ฮะตั้งแต่บิ๊กป้อมยึด ตำแหน่งหัวหน้าพรรคมาก็มีการ
ครับ
จัดสรรนะบุคคลที่เขาเรียกว่าเป็นอนาคตของพรรคคีย์แมนของพรรค
ครับ
มาลงตำแหน่งสำคัญสำคัญของพรรคเรียกว่า
ครับ
จัดทีมบริหารพรรค อย่างเต็มสูบแล้วกันนะเอาง่ายๆว่าเต็มสูบเต็มทุกรูปแบบ
ใน เต็มสูบในยุคบิ๊กป้อมใช่ไหม
จัดคน ใช่ใช่ครับ
อ่าก็จะแตกต่างกับยุคยุคของคุณอุตมะนะฮะ
เบ็ดเสร็จ ใช่ครับ
วันประชุมแล้วก็จัดทีม แล้วเรามาดูรายชื่อ
ครับ
รองหัวหน้าพรรคแล้วก็ทีมโฆษกพรรคสักหน่อยมาที่เขาจัดกันของบิ๊กป้อมนะฮะ
ครับ
คือ รองหัวหน้าพรรคนี่มีสิบคนเลยนะคุณวิษณุ อันดับหนึ่ง
ตามภาคตามภาคฮะ
แบ่งตามภาครองอันดับหนึ่งนะครับคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคด้วยเป็นควบตำแหน่งผู้อำนวยการพรรคด้วยนะครับเป็นรองอันดับหนึ่งนะฮะอันดับสองเหนือความคาดหมายไหมครับคุณวิษณุร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ
นะครับ
จริงๆไม่ได้เหนือความคาดหมายอะไรหรอกครับ
อืม ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เขาวางไว้เบอร์หนึ่งไว้ซ้ำไปรองหัวหน้าพรรคเบอร์หนึ่งไว้ซ้ำไป
เบอร์หนึ่งแทนที่
แต่ทีนี้คุณสันติเนี่ย
ครับ
เดิมจะถูกวางเป็นเลขาพรรค
ครับ
อ่าก็เลยขยับขึ้นมาเป็นรองหัวหน้าพรรคแทนซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ครับ
แต่ว่าอ่า เอาเป็นว่าคุณธรรมนัสนี่ถือว่า ได้รางวัลพอสมควรสำหรับเบอร์สองของพรรค
ครับ
พลังประชารัฐ
อืมเป็นรองหัวหน้าพรรคอันดับสองนะครับอันดับสาม
อ่าอันดับสองเลยเนื้ออ่า
อันดับสามคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะ
ครับ ครับ
ยังเป็นรองคุณธรรมนัสคุณสุริยะเนี่ยอันดับอยู่อันดับสาม
ใช่ อ่ารองครับอ่าครับ
อันดับสี่คุณณัฐพลทีปสุวรรณนะครับอันดับห้าคุณ
ครับ
สมศักดิ์เทพสุทิน
ครับ
นะครับอันดับหกนะครับคุณพุทธิพงศ์ปุณกันนะครับอันดับเจ็ดคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์อันดับแปดคุณนิพันธ์สิริธรนะครับคนนี้เป็นสสตรังนะครับ
ครับ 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 หัวหน้าภาคใต้
อ่าหัวหน้าภาคใต้อันดับเก้าคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับคนนี้มือกฎหมายอันดับสิบก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับคนนี้เป็นสสชลบุรีนะครับเป็นหัวหน้าพรรคเกี่ยวกับรับเรื่องราวร้องทุกข์นั่นเองนะครับส่วนทีมโฆษกที่จะมาช่วยงานสร้างภาพลักษณ์และก็ประชาสัมพันธ์ให้กับบิ๊กป้อมนี้นะครับก็อย่างที่
รองหัวหน้าภาคใต้ ครับ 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 อ่า ครับ ครับ
PostToday เคยลงไปก่อนหน้านี้นะฮะทาง
ครับ
โฆษกก็คือนางสาวพัชรินทร์ซัมสิริพงศ์ คนนี้เป็นสสกทมนะครับเข้ามาทำหน้าที่แทนคุณธนากร
ครับ อืม
วังบุญคงชนะนะครับส่วนรองโฆษกมีสามคนก็คือ นางสาวไพลินเทียนสุวรรณคนนี้เป็นสสสมุทรปราการนะครับ
ครับ ครับ
นางสาวพิมพร พรพฤกษ์พันธ์นะครับสสเพชรบูรณ์แล้วก็
ครับ
นาย สรรหพจน์นะครับสุขศรีเมืองคนนี้เป็นสสนครศรีธรรมนครศรีธรรมราชนะครับสามคนสาวสองคนแล้วก็หนุ่มหนึ่งคนนะครับส่วน
ครับ <laughs> ครับ
รองผู้อำนวยการมีสองคนก็คือคุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรแล้วก็ คุณภาคินสมมิตรธนกุลนะครับ
อืม
นี่ก็คือตำแหน่งหลักๆที่ได้มีการแต่งตั้งเรียบร้อยแล้วก็พรรครับรองเรียบร้อยไปแล้วในวันนี้ ถ้า
ก็งานนี้งานนี้ก็สรุปชัดๆนะ
ครับ
ว่า ดูโครงสร้างแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
บิ๊กป้อมก็ อยู่ภายใต้ เขาเรียกว่ามีทีมงานก็มีร้อยเอกธรรมนัสคู่บุญบารมีอยู่นะครับเป็น
ครับ
เขาเรียกว่ามือซ้ายมือขวา
ครับ
นะอยู่เหนือกลุ่มสามมิตร อยู่เอ๊ะคุณณัฐพลไม่มีชื่อเหรอครับคุณใจ
อืม มีฮะอยู่อันดับสามนะฮะ
โอ้ เหนือกว่าคุณณัฐพลอีก
อ๋อ เออขอขออภัยคุณณัฐพลเนี่ยอยู่อันดับสี่เพราะอันดับสามนี่คุณสุริยะนะฮะ
อ่า นะ
แม้แต่คุณสมศักดิ์นะยังดูอันดับห้านะคุณวิษณุ
ครับ นี่ไงแม่
อ่า ถ้าเราดู
นี่ชัดเจนว่าบิ๊กป้อมตอบแทน
ครับ
เต็มที่เลยสำหรับใครที่อยู่ข้างบิ๊กป้อมนะ
อืม
ร้อยเอกธรรมนัสถือว่าเป็นคนลาออกจากกรรมการบริหารพรรคเอาชื่อเอารายชื่อของกรรมการบริหารพรรคชุดคุณอุตตมะไปให้กับทางบิ๊กป้อมเพื่อต้องการกดดันให้คุณอุตตมะลาออก
อืม ครับ
นั่นก็ชัดเจนนี่แสดงให้เห็นว่าการจัดสรรครั้งนี้ก็แน่นอนว่า
อืม ตอบแทน
การการอาการเมืองเนี่ย
ครับ
เบ็ดเสร็จ บิ๊กป้อม ชัดเจน
อืม
ทุกอย่าง
ครับ
นะครับแล้วก็แล้วก็คุณธรรมนัส เขาก็ไม่แคร์ว่าคุณธรรมนัสจะมีภาพลักษณ์เป็นยังไงนะ
อืม ครับ
อ่าเขาก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่
ครับ
นะครับ
ถ้าเขาแคร์ก็
อันนี้ก็
ถ้าเขาแคร์ก็คงไม่ได้ขึ้นมาเป็นอันดับสองขนาดนี้ใช่ไหม
โอ้แน่นอนครับแน่นอน
อืมครับแม้แต่กลุ่มสามมิตร
งานนี้ก็ไม่ธรรมดา
กลุ่มสามมิตรที่ว่าเป็นกลุ่มใหญ่มีสสเยอะสนับสนุนบิ๊กป้อมมาโดยตลอดเนี่ย
นะ ครับ
ดูตัวบุคคลแกนนำของสามมิตรยังอยู่ใต้ ยังอยู่ใต้คุณธรรมนัสอะฮะใช่ไหม
เอาว่าอย่างนี้นะ
ครับ
ตอนเป็นปาร์ตี้ลิสต์นะคุณณัฐพลทีปสุวรรณเนี่ยเบอร์หนึ่งนะคุณสมชาย
ครับ
เป็นเบอร์หนึ่งวันนี้
ครับ
เป็นรองหัวหน้าพรรค
อันดับสี่
เบอร์สี่
คนที่สี่
<laughs> เนี่ย
อ่า ครับ
ก็คือเบอร์สี่ไงคนที่สี่
ครับ
นี่ก็แสดงให้เห็นว่าอันนี้เขาก็รู้นะว่าใครมีเครดิตกว่าใคร
ครับ
นะมันก็เห็นภาพชัดอยู่นะแม้ว่าเดี๋ยวจะมากันอธิบายกันว่าเป็นหัวหน้าอ่าเป็นภาคเป็นภารกิจอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่า
อืม
เขาอยากได้เป็นเบอร์สองคุณธรรมนัส
ครับ
ก็ได้ตอนแรกก็อยากจะวางเป็นเบอร์หนึ่งนั่นแหละแต่ว่าด้วยที่คุณสันติเสียสละไม่ใช่เสียสละไม่อยากขัดแย้งกับคุณอนุชานาคาศัยก็มาอยู่เป็นเบอร์สองไปอันนี้เห็นภาพค่อนข้างชัดว่า
ครับ อืม
บิ๊กป้อม จัดแบบเบ็ดเสร็จ โดยไม่สนใจกระแส
กระแสกระแสภายนอก
กลุ่ม
กระแสกลุ่มในพรรคอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
กลุ่มสี่ยอดกุมาร
อืม ครับ
ที่ประกาศลาออกไป
มันเหมือนมี
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย
มันมีนัยยะอะไรไหมฮะ
ผมว่าแนว
มีนัยยะไหมนะฮะคุณวิษณุ
คือคือก็ชัดเจนอยู่แล้วก็คือว่า
ครับ
การที่ กลุ่มสี่ยอดกุมารลาออกไปอย่างเงี้ย
เมื่อวานใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
เมื่อวานลาออกปุ๊บ วันนี้บิ๊กป้อมตั้งปั๊บเลย
เขาเหมือนกับรู้แล้วข้างในว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
นี่คือปัจจัยนั้นลึกวันนี้ที่เราตั้งหัวไว้เนี่ยนะที่สี่ยอดกุมาร
ไข่ก๊อก
อ่าไข่ก๊อกเนี่ยแน่นอนหนึ่ง
ครับ
รู้อยู่แล้วว่าทางนี้จะประกาศตั้ง รายชื่อ
กรรมการบริหาร
รองหัวหน้ากรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
อืม ครับ
สอง รู้อยู่แล้วว่ามีการปรับคณะรัฐมนตรี
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย เมื่อ ทางกลุ่มของ บิ๊กป้อม ซึ่งยึดพลังพรรคพลังรัฐไปได้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประกาศชื่อปุ๊บ ทางโน้นก็บอกนี่เป็นของบิ๊กป้อมไปนะ
อืม
ไม่เกี่ยวกับเขาแล้ว
ครับ
ก็ชัดเจนว่ากลุ่มการเมือง บวกกับทหารแล้ว กลุ่มนักวิชาการก่อนหน้านี้คือกลุ่มสี่ยอดกุมารเนี่ย ถอยออกมาแล้วนะไม่เกี่ยวกับเขาแล้วนะ สี่ยอดกุมารเนี่ยก็เตรียมอาจจะไปตั้งพรรคใหม่ต่อไปในอนาคต
อืม
แต่ว่าณวันนี้ในพรรคพลังประชารัฐก็คือเป็นกลุ่มของบิ๊กป้อมนะไม่เกี่ยวกับพวกเขาแล้ว เห็นไหมพอนี่ตั้งเป็นรองหัวหน้าพรรคจัดเป็นเสร็จกันทางนี้ถอยปุ๊บให้เห็นเลยว่าไม่ใช่แล้ว ก็อันนี้คือเป็น สิ่งที่เห็นชัดเจนว่าภาพที่ออกไปแน่นอนว่าพลังประชารัฐณเวลานี้กลายเป็นนักการเมืองแล้วก็เป็นนักการเมืองซึ่งรุ่นเก่าลายครามแล้วก็เต็มไปด้วย
ครับ
เต็มไปด้วยแผลเต็มไปด้วย ข้อครหาต่างๆนานา
ครับ
จากนี้ไปเนี่ย
อืม
พลังประชารัฐเนี่ยนะ
ศึกหนัก
ก็ จะ ศึกหนักละเดี๋ยวเราก็ไปว่ากันเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีแต่ว่าณเวลานี้ภาพของพรรคแน่นอนนะฮะ
อ่า ครับ
กลายเป็นนักการเมืองที่ต่อรองอย่างเดียวแล้ว
ครับ
มีผลประโยชน์อย่างเดียวแล้ว
ครับ
แล้วก็มีภาพของบิ๊กป้อมซึ่งก็ไม่สู้จะดีนะ
ใช่
นะเพราะสังเกตได้จากกรณีคุณชร
ครับ
สังคมก็ไม่ค่อยจะยอมรับสักเท่าไหร่
อืมแค่
ก็เห็นภาพค่อนข้างชัดเจน
ก็
นะว่า
ครับ
ว่าพรรคเวลานี้พรรคพลังประชารัฐก็แน่นอนถ้าอยู่ในสภาพอย่างนี้ก็ ต้องเตรียมเตรียมกระสุนตกแล้วครับหมู่บ้านกระสุนตกอย่างแน่นอนหลังจากนี้ไป
อืมครับ
แล้วก็การการคุมของบิ๊กป้อมก็ ถือว่าไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดพอสมควรเพราะว่าสภาก็เพิ่งล่มมาล่าสุด
อืม
แม้บิ๊กป้อมจะเข้าไปคุมและบิ๊กป้อมบอกว่าเขาอยู่ครบอยู่ที่กรรมาธิการนั่นคือเป็นข้ออ้าง
ครับ
จริงๆแล้วทุกยุคทุกสมัยคือข้ออ้างแบบนี้คืออยู่กันครบมาไม่ทันแต่โดยความเข้าใจจริงแล้วคุณต้องรู้ต้องมีการเรียกต้องมีการกดออด
ครับ
นะถ้าอยู่จริงมาทันนะแต่การเมืองอาทันอยู่แล้วให้เห็นเลยว่า
ทันอยู่แล้ว อืม ครับ
เละเอาแล้วกันนะนี่นี่ฟันธงไว้นะว่าถ้าอยู่ในสภาพแบบนี้นะนักการเมืองต่อรองแบบนี้นะ
อา ครับ ครับ
และตั้งเบอร์ที่ไม่สามารถเรียกคะแนนเสียงต่อสาธารณะได้แบบนี้นะ
ครับ
อ่ะคุณสันติก็ไม่ใช่ว่าจะโดดเด่นมากนะ
อืม
ใช่ไหมพอมีข่าวว่าจะเป็นรัฐมนตรีคลังคนยี่เป็นแถว
ครับ ครับ
คุณธรรมนัสก็แน่นอนเรื่อง อ มีภาพลักษณ์นะมีการถูกร้องใช่ไหม
ครับ
จากเฮโรอีนเป็นแป้งมันอะไรทำนองนี้ภาพก็ไม่ค่อยจะดี
ครับ
บิ๊กป้อมก็โดนเรื่องโน้นเรื่องนี้ <laughs> อยู่กันเต็มอัตราศึกในการบริหาร
ครับ
แล้วทั้งหมดเนี่ย กลุ่มคนที่เป็นนักวิชาการคุณก่อตั้งพรรคกระโดดออก
อืม
แล้วมันจะไปเหลืออะไรล่ะคุณน้ำชาย
ครับ อ่า ก็ไม่เป็นไรก็
นี่แสดงให้เห็นว่า
ก็จะวัด วัดบารมีของบิ๊กป้อมไง บิ๊กป้อมทีนี้แหละ มาอยู่ในพรรคการเมืองเป็นหัวหน้าพรรคเต็มตัวแล้วทีเนี้ย
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้อ่านตาม อ่านตามวิเคราะห์ตามสถานการณ์หน้าไพ่แบบนี้แสดงว่า
ครับ
ทางนี้ก็ ยึดไปเบ็ดเสร็จทีนี้มันจะส่งผลยังไงต่อไป
ทีนี้ก็จะ
พอ
ส่งผลในพรรค ส่งผลต่อภาพสังคมที่มองเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไง
เอาว่าเอาว่าภาพเนี่ยภาพเนี่ยตอบรับอยู่แล้วภาพติดลบอยู่แล้วไม่มีได้
ครับ ครับ
แต่ว่างานเนี้ย คนที่จะพลิกฟื้นพรรคได้หรือไม่รัฐบาลได้หรือมาพรรคได้ยากแล้วล่ะพลิกฟื้นยากเพราะว่าหนึ่ง
ครับ
ไม่มีคะแนนอะไรเลย
อืม
ภาพพจน์ก็ไม่ได้ ภาพคนดีก็ถอยออกหมายถึงว่าภาพลักษณ์ของนักวิชาการก่อนหน้านี้อะไรต่างๆ
นักวิชาการ ครับ
อ่าก็หมดไป
ครับ
แล้วจะเอาภาพอะไรมาชูล่ะ
ทีนี้ก็ชูอาจจะเป็นการปรับครม.ไหม
อ้าว
ถึงจะชูหน้าเชิดหน้าชูตารัฐบาลเชิดหน้าชูตาพรรคได้ไหม
อันนี้ ขึ้นอยู่กับ พลเอกประยุทธ์นะ
ครับ
ซึ่งวันนี้พลเอกประยุทธ์ก็ไปเรียกเรตติ้งอยู่กับ
สื่อ
สื่อมวลชนนะเดินสายอยู่กับสื่อมวลชนว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรต่างๆแต่สิ่งที่
ครับ อืม
บิ๊กตู่พูดเนี่ยและเป็นส่วนหนึ่งให้กลุ่มสี่ยอดกุมารตัดสินใจลาออกจากสมาชิกพรรคนั่นก็คือว่าจะปรับครม.โดยฟังเสียงของ
ครับ
การเมือง
อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องลึกๆ เบื้องลึกเบื้องหลังที่ศรียกุมารไขก๊อกเนี่ย เดี๋ยวผมมี อ่า คั่นเวลานิดหนึ่งนะคุณวิษณุ
ครับ
คั่นเวลาจากผู้สนับสนุนรายการของเรานั่นนะเดี๋ยวจะให้คุณวิษณุเล่าต่อเป็นยาวๆเลยนะครับ ก็คือ
ครับ
อ่า ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารบ้านของคนไทยนั่นเอง ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายการเราก็ต้องมาบอกกล่าวตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะว่าเขาก็มีโครงการขยายความช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ อ่า แบ่งเป็น สอง มาตรการด้วยกันก็คือมาตรการแรกก็สำหรับลูกค้าที่เคยลงทะเบียนเข้ามาตรการแล้วก็จะขยายเวลา สิ้นสุดนะครับ เจ็ด มาตรการเนี่ยถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเข้ามาตรการเนี่ยก็จะขยายระยะเวลาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการทอส ช่วยคนไทยร่วมสร้างชาติจำนวน สาม มาตรการด้วยกันนะครับ รายละเอียดเนี่ยแฟนเพจของเราหรือคนที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน นะครับ นี่ก็คือรายละเอียดจากธนาคารธอสธนาคารบ้านของคนไทยนั่นเองนะครับ อ่ะ ว่ากันต่อครับคุณวิษณุ
ครับ ครับ
เบื้องหลังในการที่สี่ยอด สี่ยอดกุมารไขก๊อก อย่างที่เราตั้งหัวกันไว้เนี่ย มันจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรลึกๆ ไปกว่านั้นไหมครับ
คือ จริงๆแล้วเนี่ยนะผู้ก็พูด คือว่าข่าวก่อนหน้านี้คือสี่ยอดกุมารก็รอดูวัดใจนายกรัฐมนตรีทุกวันนี้ที่กลุ่มสี่ยอดกุมารเนี่ยนะต้องการก็คือว่าความชัดเจนจากนายกรัฐมนตรี
ครับ
แต่บังเอิญเมื่อวัน
วันพุธ
วันพฤหัสใช่ไหมวันพุธหรือวันพฤหัส
วันพุธ วันพุธ
วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนายกรัฐมนตรีไปประเดิมสาย พบสื่อมาบางกอกโพสต์
ครับ อืม
ที่แรกผมกับคุณสมชายก็ไปด้วย
ครับ
นั่งฟังกัน ถามเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีนายกตอนแรกก็ไม่อยากพูดแต่บอกว่าไหนๆก็มาแล้วพูดสักนิดหนึ่งขอพูดนิดหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่
เรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีบอกว่า
ครับ
ปรับเนี่ยกำลังดูอยู่ นะกำลังดูอยู่แล้วก็จะปรับ ต้องฟังการเมืองด้วย
ครับ
ต้องฟังการเมืองนะ คณะที่เป็นอยู่เนี่ย ก็ดีแต่ว่าบางส่วนก็อาจจะยังไม่ดีแล้วก็มีการพูดไปจนถึงประเด็นเรื่องเงิน ห้าแสนล้านที่ แจกจ่าย ให้กับประชาชนอะไรทำนองนี้
ในการเยียวยาโควิด
คือพูดเหมือน
เงิน
อ่าในการเยียวยาโควิดพูดกันเหมือนว่า
อ่าครับ
เหมือนกับแหมไม่ค่อยจะประทับใจสักเท่าไหร่ในเรื่องของไอ้ตัวเงินเหล่านี้นะหมายถึงว่ามันน่าจะมี
หมายถึงว่าการใช้เงิน การใช้เงินเยียวยาตั้ง
อ่าอ่าอ่ามัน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 เยอะไปมันบานไปอะไรต่างๆเนี่ยเป้ามันเหมือนกับเล็งไปที่
ห้าแสนล้าน ครับ
ทีมเศรษฐกิจคือคุณสมคิดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอันเนี้ย
อืม ครับ
ทีนี้ผมดูนะข่าวพอออกไปปุ๊บในทุกอย่าง ทางกลุ่มสี่ยอดมันก็คงเช็คกระแสละว่าเอ้ยมันต้องมีปรับแน่
ครับ
ถ้าปรับก็ วัดใจไปเลยดีกว่าเปิดทางดีกว่าลาออกจากสมาชิกพรรคไป
อืม
แล้วให้นายกตัดสินใจ
ครับ
เอาเองว่าจะเอาอย่างไง นี่คือเป็นที่มาของการตัดสินใจว่าจะแถลงลาออกจากสมาชิกพรรค คือเตรียมมานานแล้วแหละแต่ว่า
ครับ
ยังไม่ตัดสินใจ
พอแว่วๆอืม
รอ timing รอ timing ว่า
ครับ
เอาไว้ขาดว่านายกอยากปรับใช่ไหม ถ้าอยากปรับก็เปิดทาง แล้วก็พร้อมจะไปตั้งพรรคใหม่อย่างที่บอกล่ะ
ครับ
สอดคล้องกับที่ พรรคกรรมการบริหารพรรคที่
เลือก
เขาได้มีการเลือกตั้งตำแหน่งผู้บริหารในพรรค
อ่า แสดงว่าไทม์ timing เนี่ย
กัน อย่างเป็นทางการ
timing นี่ได้พอดีเลย สอดรับกันเลยอย่างนี้
ได้ไง สอดรับเลย
อ่า ครับ
คืนนี้ออกไปเขาตั้งไป ตั้งไปพรรคจะสภาพยังไงเขาตั้งไปเขาไม่แคร์ไปความรู้สึกของ ฐานะหรือความรู้สึกของ สิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่เป็นไร
ครับ
ก็ปล่อยไป
ทีนี้ถ้าถ้าพูดถึงการปรับแล้วเนี่ย
ฉะนั้นเนี่ย
ทีมเศรษฐกิจที่ว่าเนี่ย ปรับยังไงพอจะมีเค้าลางอะไรบ้างไหมฮะ คุณสมคิดจะไปสมคิดจะอยู่ไหมฮะ
คือตอนเนี้ย ตอนเนี้ยมันมีข่าวอย่างเนี้ยคุณสมชายว่าการจะลากเนี่ยจะลากอย่างไง
ครับ
คือมีข่าวว่าจะลากไปถึงกันยาไหม
ครับ
แต่ว่านายกก็ยังบอกว่าจะต้องรีบหาแล้วแต่ว่าเวลาเนี้ยยังหาตัวไม่ได้ ยังหาตัวไม่ได้หมายถึงว่าเห็นมีข่าวนะข่าวคราวนะไปทราบตามคุณเอ่อธนงพิทยะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
สมัยบิ๊กจิ๋ว
นะยุคอ่าสมัยยุค
บิ๊กจิ๋ว
คุณทักษิณ
อ่าครับ
อ่า แต่ว่าเห็นว่ามีปฏิเสธกันอยู่นะ
ครับ
อย่างคุณปรีดี
ดาวฉาย
ดาวฉายอย่างเนี้ยก็
ครับ
เห็นว่ามีข่าวไปแต่ว่าเขาก็มีการปฏิเสธกันวงในว่าไม่ใช่ไม่อยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
คือตอนนี้ยังหาตัวไม่ได้แต่ที่สำคัญเนี่ยคือว่า
อืม
วันนี้สูตรมันเป็นอย่างนี้คุณสมชัยถ้าคุณสมคิดจะอยู่คุณอุตตมะต้องอยู่คุณสมชัย
ครับ
คือถ้ารัฐมนตรีคลังเนี่ยคือคุณอุตตมะ
ครับ
แล้วคุณสมคิดก็มาเป็นรองนายกได้แต่ถ้าคุณอุตตมะหลุดไปไม่ได้อยู่คลังเอาคนอื่นมาคุมคลังปุ๊บ
คุณสมคิดก็ไม่อยู่
คุณ สมไม่อยู่แน่นอน
อ๋อ ครับ แต่ว่าถ้าดู
แพ็คคู่แพ็คคู่
ถ้าดูงานที่คุณอุตตมะต้องทำเนี่ย คือตอนนี้เป็นประธานกรรมาธิการพิจารณาร่างพรบงบประมาณนะ
น่าครับ
อย่างน้อยๆเนี่ย เขาต้องอยู่จนกระทั่งถึงงบประมาณผ่านสภาวาระสามไหมถ้าอย่างนี้
ถูกต้องครับ
อย่างน้อยก็ต้อง
คือตอนนี้ดูเหมือนว่าต้องผ่านสภาวาระสามเหมือนกัน
อืม ก็คือสามเดือนอยู่แน่ๆ ถ้าเป็นอย่างนั้น
อีกสามเดือนก็ก็เนี่ยมีข่าวก็คือมีกระแสหนึ่งบอกว่าจะดึงไปยาวขนาดนั้นแต่ว่า
ครับ
นายกก็พูดแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อวานนี้ว่านับตั้งแต่วันนี้ใช่ไหมเมื่อวานนี้ใช่ไหมว่าจะเตรียมปรับคณะรัฐมนตรี
ครับครับ อืม
ก็ต้องดูนะครับว่าจะหาทีมเศรษฐกิจมาได้ไหมยังไงไหมแต่ณวันนี้ดูตัวแล้วก็ยังไม่ที่ที่เสนอมาเนี่ยก็ยังไม่โดดเด่นพอ
ครับ ไม่มี ครับ
แล้วนายกก็พยายามเนี่ยเอาไปวางความเห็นจากสื่อต่างๆจากโน้นจากนี่ต่างๆไปวัดกระแสบ้างอะไรบ้าง
ครับ
แต่ทั้งหมดเนี้ยให้เห็นว่าการปรับครม.รอบนี้ก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าถ้าบิ๊กป้อมจัดสรรแบบนี้นะ
ครับ
การเมืองแบบนี้แล้วนายกบอกว่าจะสนองการเมืองด้วยนะเละเหมือนกัน
ใช่
ไปไม่ไปไม่ได้เหมือนกันฉะนั้นนายกต้อง
เพราะว่านายก นายกพูดชัด บอกว่าการปรับครม.ทำคนเดียวไม่ได้ ก็ต้องคำนึงถึงฝ่ายการเมือง
ใช่
ฝ่ายที่เขา
ครับ
เลือกตั้งเข้ามา ฝ่ายประชาธิปไตยอะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าพูดแบบนี้เปิดทางแบบนี้
ครับ
นายกจัดเองคนเดียวไม่ได้ ก็ต้องกลุ่มต่างๆ ในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ต้องเข้ามาแหละแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
อืม
เนี่ยก็เราอย่างที่บอกว่าประจัดรองหัวหน้าเห็นภาพและหลายคนจะต้องเป็นรัฐมนตรี
ครับ
แล้วก็อย่างเนี้ยอย่าง ภาพมันก็เห็นชัดก็เนี่ยข่าวมาแล้วเนี่ยข่าววงในก็บอกแล้วอย่างคุณอนุชาเนี่ยเห็นบอกว่าไปเรียกทางสภาอุตสาหกรรมทางสอทบางส่วนอะไรต่างไปพูดคุยแล้ว
เรียกประชุมแล้วเหรอฮะ เรียกคุยแล้วเหรอฮะ
อ่าได้ข่าวได้ข่าวนะอันนี้ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเห็นมีเสียงกระซิบกระซิบกันอยู่
อ๋อ อ๋อครับ ข่าวมาอย่างนั้น อืม อืมอืม
เนี่ย ก็หวังว่าจะเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมแล้วใช่ไหมในฐานะเลขาธิการพรรค
ครับ ครับ
ขณะที่คุณสุริยะนี่ก็สายพลังงานโอ้
อืม
กันจะสรุปกันจะเรียกคุยกันอะไรยังไง
ครับ
เนี่ย
เตรียม
ผมก็มีการ
เตรียมกันรู้ล่วงหน้ากันขนาดนั้นแล้วเหรอเนี่ย
มั่นใจมากกว่า
อ่าอ่า
ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอปรับครม.มาเนี่ย
ในอดีตก็มีนะคุณวิษณุในอดีตก็ได้ยินมาแบบนี้ว่าถ้าใครจะมาเป็นกระทรวงไหนก็มีรายงานข่าวแจ้งว่าได้เรียกข้าราชการกระทรวงนั้นกรมนั้นมาหารือมาบรีฟงานให้ฟังก็มีแบบนี้เหมือนกันในอดีต
ถ้าเป็นไปแต่ ครับอ่ะ
อืมครับ
ซึ่งก็ค่อนข้างชัวร์
อืม
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้เป็น อย่างคุณนฤมลอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะไปเป็นรัฐมนตรีแทนท่านสุวิทย์
ครับ ครับ
นะรัฐมนตรี รัฐมนตรี
วิท
มหาวิทยาลัย
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
ครับ
เนี่ยครับอันนี้ก็ ก็จะไปคุมตรงนี้นะแล้วก็ส่วนรัฐมนตรีช่วยก็ว่ากันไปมีโควต้าของคนโน้นคนนี้คุณสุชาติชมกลิ่นนะ
ครับ อืม
อ่าแล้วก็มี รัฐมนตรีในส่วนของอ่าคุณพรรค พลังท้องถิ่นไทยเห็นไหมของคุณชาติเตาปูน
ครับ อืม
มาดูหน่อยว่าจะได้กระทรวงอะไรรัฐมนตรีช่วยอะไรถ้ารัฐมนตรีช่วย ที่เป็น ไม่ใช่มหาดไทยคุณชัดอาจจะไม่คุมให้ลูกชายมาคุมก็ดูอยู่ว่าเขาให้กระทรวงอะไรอะไรต่างๆนี่มีการต่อรองกันไปถึงขั้นนี้
ครับ อืม โอ้
นี่คือบิ๊กป้อมจะเข้าไปจัดการเองในส่วน
ครับ
รัฐมนตรีสายสังคมอะไรต่างๆงานนี้ก็ต้องดูเลยครับว่า
อ่าดูไม่จืด ครับ
ตอนนี้ถ้าพูดตามกระแสคือบิ๊กตู่มีคะแนนนิยมอยู่
ครับ
เพราะว่า โดยส่วนตัวของบิ๊กตู่
คะแนนนิยมในตัว คะแนนนิยมส่วนตัวใช่ไหมฮะ
ตัวฮะ พรรคพรรคตกแน่นอนตามโพลแล้วครับกระแสพรรคพลังประชารัฐตกแน่นอนแต่ว่าตัวของบิ๊กตู่เองได้จับกระแสรากหญ้าพอสมควร
ครับ ครับ
คือกระแสที่อ่าแน่นอนละเรื่องคุมโควิดเรื่องแจกเงินไปอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังมี
ครับ
กระแสตรงนี้อยู่แต่ก็
อืม
ต้องดูว่า ปรับครม.รอบนี้จะเป็นยังไง
ครับ
การมาเรียกคะแนนการมาสร้างคะแนนการมาเจอสื่ออะไรต่างๆเนี่ยเป็นการปรับนะ New Normal ใหม่ของนายกรัฐมนตรีอะไรก็ว่าไปนะ
ครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ก็ต้องดู
แต่เหมือนนายกก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
นะก็เลยพยายามจะปรับทิศทางนะ
แต่ท้าท้ายที่สุดแล้วท้ายที่สุดแล้วมันก็อ่าไปทานเรื่องของพรรคไม่ไหวหรอกเพราะว่าพรรคก็ต้องมามีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็
เป็นเรื่องหลักอยู่แล้ว
ก็ต่อรองกับกลุ่มการเมืองบริหารจัดการกลุ่มการเมืองภายในพรรค
ครับ ครับ แต่ว่าถ้าบิ๊กตู่ใช้ความเด็ดขาด ในอำนาจการบริหารเป็นผู้นำจริงๆเนี่ยให้เด็ดขาดเหมือนกับที่ท่าทีที่ขึงขังขึงขังเนี่ยก็ต้องรอดูว่าบิ๊กตู่จะทำได้ไหมนะฮะ
ครับ
อืม
ยากแล้วมาถึงนาทีนี้ถ้าถ้าอยู่ภายใต้การเมืองนะถ้าปล่อยให้การเมืองขึ้นมาขี่ได้นะรอบนี้เดี๋ยวจะเรารู้ว่า
ครับ ครับ
พลเอกประวิตรจะขี่พลเอกประยุทธ์ได้มากน้อยแค่ไหนในเรื่องการจัดสรรครม.รอบนี้ว่าเอาตาม โผครม.ที่ความต้องการของกลุ่มก้อนในการเมืองในพรรคต้องการหรือไม่ยังไง
ครับอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์นะครับ
รอ ได้ได้ก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะฮะว่า
ครับ
จะเป็นแบบไหนนะครับวันนี้ขอบคุณคุณวิษณุมากที่มาให้รายละเอียดนะครับ
ครับ ครับ
ครับขอบพระคุณครับคุณวิษณุ
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับคุณ นั่นคือคุณวิษณุนุ่นทองนะครับเป็นบรรณาธิการการเมืองของ PostToday นะครับอยู่ด้านนอกแต่ว่าก็มาวิเคราะห์เรื่องราวข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐรวมไปถึง ในซีกของพรรครัฐบาลที่จะมีการปรับครม.ซึ่งมีการปรับแน่อยู่แล้วแต่ปรับแล้วออกมาหน้าตาแบบไหนคนในพรรคพลังประชารัฐที่มีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคกลุ่มต่างๆเหล่านี้จะเข้าไปอยู่ด้วยหรือไม่หรือว่าใครจะหลุดใครจะอยู่เนี่ยก็ต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็คือ Big Talk Big Story นะครับของโดยทีมข่าวของ PostToday ก่อนจากกันขอขอบคุณธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับธนาคารบ้านของคนไทยหรือธอสนั่นเองที่สนับสนุนรายการของเรานะครับวันนี้เวลาหมดแล้ววันนี้วันศุกร์อยู่สองวันนะครับเดี๋ยววันจันทร์ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Big Talk Big Story วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story